ร่วมกันทำบุญบำเพ็ญกุศล
อ๋อกล้องวิดีโอเหรอนี่มัน
เอากันแล้วเป็น
ให้
record
นักข่าวเดี๋ยวไปถ่ายเขา
กับครูบาอาจารย์ที่
ใจเย็น
เป็น Citizen Reporter นะคะตอนนี้ก็เป็น Citizen Reporter บ้านนี่มัน
ได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว เพื่อเป็นการทดแทนตอบแทนพระคุณ
record แล้วยังอ่ะวะอาทิตย์ มัน record ไปยังอ่ะ
ก็กดนี่ไง
และยังจะอุทิศให้กับ
อ้าวก็ record
กดแช่
เพื่อน
อยู่เนี่ย
เหรอ
เออก็
พ้องน้อง
ต้องกด
ไม่พอกดดีมันก็ record
พี่ที่ล้มหายตาย
เออ
ไปแล้วไง
จากไป
record นี่ record ไปแล้วใช่ป่ะ
ก็เลย
เออ
นักข่าวนักข่าว
ร่วมกันมาทำบุญ
อ่ะยิ้มนะคะยิ้มนะคะอันนี้นะ
แกไม่ต้องจ่อ
ใน
คะเป็นแบบแข
ขนาดนั้น
รุ่นของตัวเองเท่าที่จะรวบรวมกันได้
กรับเชิญของเพื่อนเอ็ม บ๊ายบาย
ฉันอายุ
วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาที่เห็นรูปหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระ
ห้องเท่าไหร่คะห้องเท่าไหร่แล้ววันนั้นทำไมถึงสวยขนาดนั้น นี่ส่วนนี้อันนี้ดูอุปกรณ์
พัชมุนีรัตน
เขาซะก่อนเจ้าของ
พัชมุนีนี่
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง
หน้าตาดีแต่ไม่มีแฟนอ่าฮะ
โรงเรียนเบญจมาราชูทิศขึ้นมาให้กลายเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง
โดมพี่โดมเดินทางไกลมาเพื่อมาวัดโดยเฉพาะ อันนี้ พี่เตียวของเรานั่นเองอ่าฮะ
ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ครูดาคาจะให้ศีลให้พรทุกครั้งนะคะ
แต่ขอฝากลูกศิษย์
ส่วนอันนี้เมื่อคืนก็อ่าฮะเครื่องดองของเมาทุกอย่าง
รุ่นนี้เอาไว้ นี่ได้ยินคนพูดหลายคนแล้วที่โรงเรียนเบญจมาศนี่ก็เหมือนกัน
นะคะสาธุข้างหลังก็เมากันนะคะพี่เด่น แล้วก็เพื่อนเราหนึ่ง
เขามีวันเนี่ยเขาเรียกวันเบญจมาศ
อ่าฮะ เฮ้ยถ่ายเขาด้วยดิ ถ่ายเขาด้วยดิ
ไม่รู้วันที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แต่จำได้ว่ารุ่นแรกเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องแว่นใหญ่โอ้งามมากเลย
จบกันทั้งหมด
ปฏิบัติ
ได้
8 คน
หน้าที่ได้ดีใช่ไหมคะตะกี้
แว่น
รุ่นแรกจบหมดจบม.ได้8
ถ่ายรูปดีมากเลย
เอาแว่น
จบม.8 นั่น 8 คน
อะไรนะคะ
เอาแว่นออกหน่อยคือเขาไม่รู้นึกว่า
อ๋อ
สมัยนั้นมีม
ดารามาค่ะใครคะ
อ๋อถอดแว่นใช่ไหมคะ
8แล้วเขาก็
อ๋อกัญญารัตน์ค่
หน้าตาดีอยู่
ทำ
เอาขี้
ะ
บุญเนี่ย
ตาออกด้วยนะคะเอาขี้ตา
อะไรนะคะ
วันระลึก
ออกด้วยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ถึงโรงเรียนเบญจ